สวัสดีค่ะ ชื่อศิรี นันทพิศาล รหัสประจำตัว หกเจ็ดศูนย์สี่สี่ห้าสอง วันนี้จะมาพูดสถานที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์ค่ะ สถานที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์นะคะ หนึ่ง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมอร์ไลออน เมอร์ไลออนเนี่ยสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยสิงคโปร์ Tourism Board เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ เมอร์ไลออนเนี่ยเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ หัวเป็นสิงโต ตัวเป็นปลา หัวเป็นสิงโตเนี่ยหมายถึงสิงคโปราที่แปลว่าเมืองสิงคโปร์ ตัวปลาหมายถึงการเป็นหมู่บ้านประมง โดยตั้งมาจากทีมาเสก เมื่อก่อนเนี่ยเมอร์ไลออนเนี่ยถูกตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำของประเทศสิงคโปร์ แต่ต่อมาได้ย้ายมาที่เมอร์ไลออนปาร์คเพื่อรองรับสถานนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวได้มากเพิ่มขึ้นค่ะ สถานที่ที่สองนะคะก็คือ Garden by the Bay เป็นโครงการริเริ่มโดยรัฐบาลสิงคโปร์ในปีคริสตศักราช สองพันห้า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเป็นตัวอย่างเมืองในสวน หรือ City in the Garden เปิดให้บริการเมื่อปีในปี สองพันสิบสอง มีชื่อเสียงในด้านการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช่น Super Tree Grove เป็นโครงสร้างเหล็กที่เลียนแบบต้นไม้ และภายในยังมีโดมต่างๆ เช่น Flower Dome และ Cloud Forest ออกแบบให้สามารถปลูกพืชจากหลายหลากหลายภูมิอากาศได้ Marina Bay Sands สร้างโดยบริษัท Las Vegas Sands เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบ เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนา Marina Bay ที่เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระดับโลก จุดเด่นคือ Sky Park หรือดาวด่านฟ้ารูปเรือเชื่อมกันทั้งสามอาคาร และสระว่ายน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญของสิงคโปร์ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ย่านวัฒนธรรม เช่น ไชน่าทาวน์ ลิตเติ้ลอินเดีย หรือกัมปงกราม ที่มาของย่านวัฒนธรรมเกิดจากการท่องเที่ยวที่ชาวจีน ชาวอินเดีย ชาวมาลายู อพยพมาตั้งถิ่นฐานในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า รัฐบาลสิงคโปร์เห็นเลยอนุรักษ์พื้นที่เหล่านั้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมดั้งเดิมของแต่ละชาติ ปัจจุบันกลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญที่เต็มไปด้วยศาสนสถาน อาหารดั้งเดิม และงานหัตถกรรม เซนโตโซ หรือมีชื่อเดิมว่า โพลาบังคลามาติด เคยเป็นฐานทัพของประเทศอังกฤษและประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลก ต่อมารัฐบาลได้เปลี่ยนชื่อเป็นเซนโทซาในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งแปลว่าความสงบสุข จุดเด่นของเซนโทซาคือ เป็นศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจร เช่น Universal Studios Singapore ชายหาดเทียม พิพิธภัณฑ์ทางทหาร Fort Sentosa และกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆอีกมากมาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทั้งประเทศ สะท้อนถึงความสามารถในการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวจากอดีตฐานทัพสู่แลนด์มาร์คสากล
ประเพณีที่น่าสนใจของสิงคโปร์ ตรุษจีน มาจากชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสิงคโปร์ ซึ่งมีเยอะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน มีการไหว้เจ้า แจกอั่งเปา ดูเชิดมังกร สิงโต ไชน่าทาวน์จะคึกคักมาก มีไฟประดับและขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ ฮารีรายอ เป็นเทศกาลสำคัญของชาวมุสลิม หลังจากถือศีลตลอดเดือนรอมฎอน ชาวมาเลชาวมาเลเซียในสิงคโปร์ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปละหมาดขอขมาและกินเลี้ยงกันในครอบครัว บ้านเรือนจะประดับไฟสวยงาม โดยเฉพาะย่านมุสลิมอย่างเกลังเซไล ดีปาวลี เทศกาลของชาวฮินดูเชื้อสายอินเดียในสิงคโปร์ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เป็นเทศกาลแห่งแสงที่เฉลิมฉลองการชนะของความดีเหนือความชั่ว ย่านลิตเติลอินเดียจะมีโคมไฟแสงสี และบรรยากาศคึกคักมากในช่วงนี้ วันชาติสิงคโปร์ เป็นวันที่สิงคโปร์ประกาศแยกตัวจากมาเลเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลจัดพาเหรดใหญ่ มีการแสดงทางทหาร เครื่องบินบินผ่านและจุดพลุดอกไม้ไฟ ทุกคนร่วมฉลองด้วยความภูมิใจไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน
ส่วนใหญ่แล้วประเทศสิงคโปร์จะใช้การจับมือเหมือนในวัฒนธรรมของประเทศในตะวันตก แต่โดยเฉพาะในเวลาทำงานแล้ว การจับมือควรทำแบบสุภาพ ไม่แน่นเกินไปและไม่หลวมเกินไป และควรสบตาเล็กน้อยเพื่อแสดงถึงความจริงใจ ถ้าเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักกันแล้วก็อาจจะใช้แค่คำว่า Hi หรือ Hello พร้อมยิ้มก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ การจับมือนะคะ ก็ควรจับมือกันแบบนี้ ถ้าจับมือในรูปแบบการทำงาน ก็ควรจับมือให้แน่นและควรสบตาของฝ่ายตรงข้าม ความแตกต่างทางศาสนาและเชื้อชาติ ถ้าเป็นชาวมาเลย์ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม ก็อาจจะไม่จับมือกับเพศตรงข้าม โดยเฉพาะยิ่งอีกฝั่งเป็นฝ่ายหญิง ยิ่งถือว่าไม่เหมาะสมในวัฒนธรรมของเขา ถ้าเราลองทักทายกับชาวมาเลย์ เราควรพนมมือเล็กน้อย ยิ้มให้ และพยักหน้าเบาๆก็พอค่ะ ส่วนชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดู บางคนก็จะใช้การพนมมือแล้วพูดว่า Namaste หรือถ้าเป็นการพบกันในในทางทางการ เขาอาจจะใช้การจับมือแบบสุภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันก็จะมาสอนภาษาเกี่ยวกับการทักทาย สิบ ประโยคนะคะ เริ่มด้วยประโยคแรก Hello Hello แปลว่าสวัสดีค่ะ คำที่สอง Good morning. Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ คำที่สาม Good afternoon. Good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะ คำที่สี่ Good evening. Good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ คำที่ห้าค่ะ How are you? How are you? แปลว่าสบายดีไหม คำที่หก I'm fine, thank you. I'm fine, thank you แปลว่าฉันสบายดี ขอบคุณ คำที่เจ็ด What What is your name? What is your name? แปลว่าคุณชื่ออะไร คำที่แปด My name is. My name is แปลว่าฉันชื่อ ถ้าจะบอกชื่อเราก็บอกว่า My name is Grace แปลว่าฉันชื่อ Grace คำที่เก้า Nice to meet you. Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้พบคุณ คำที่สิบ See you later. See you later แปลว่าแล้วพบกันใหม่
น่าสนใจนะคะของสิงคโปร์ หนึ่ง ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ที่มามีต้นกำเนิดจากชาวจีนไหหลำที่อพยพมายังสิงคโปร์ในศตวรรษที่ สิบเก้า ไก่จะต้มจนหนังนุ่มเสิร์ฟกับข้าวหอมที่หุงด้วยน้ำซุปไก่และกระเทียม ถือเป็นอาหารประจำชาติของสิงคโปร์และได้รับการยอมรับระดับสากล สอง ก็คือลักซา ที่มาอาหารลูกผสมระหว่างวัฒนธรรมจีนและมาเลย์ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแกงกะทิใส่กุ้ง ปลา หรือหอยแมลงภู่ มีรสเผ็ดและหอมเครื่องเทศ มีหลายสูตร เช่น กาตงลักซาที่ดังในสิงคโปร์ ใช้เส้นสั้นและทานด้วยช้อน สอง ชิลลี่แครบ ที่มาคิดค้นโดยแม่ค้าในสิงคโปร์ช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยผัดปูในซอสรสเผ็ดหวานที่ทำจากซอสมะเขือเทศ ไข่และพริก ได้รับการจัดอันดับจาก ซี เอ็น เอ็น ว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก มักทานคู่กับหมั่นโถว หรือก็คือซาลาเปาทอดนะคะ สี่ สเตย์ ที่มามีรากฐานจากวัฒนธรรมชาวมาเลย์ อินโดนีเซีย และอินเดียมุสลิม เนื้อสัตว์หมักเครื่องเทศย่างบนไม้ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มถั่วและข้าวต้มใบตอง นิยมขายตามตลาดกลางคืนและศูนย์อาหาร ห้า โรติเพตา ที่มามีต้นกำเนิดจากชาวอินเดียใต้ที่อพยพมายังสิงคโปร์ เป็นแป้งทอดกรอบนอกนุ่มในคล้ายแพนเค้ก กินคู่กับแกงกะหรี่ มีทั้งแบบคาวและแบบหวาน เช่น ใส่ชีส กล้วย หรือไข่นะคะ วัฒนธรรมการรับประทานอาหารของชาวสิงคโปร์ ในชีวิตประจำวัน อาหารคือสิ่งสำคัญ และเป็นหัวข้อสนทนายอดนิยมชาวสิงคโปร์มักถามกันว่า You eat already? แทนการถามว่าสบายดีไหม นิยมรับประทานอาหารในศูนย์อาหารฮอว์เกอร์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมอาหารราคาย่อมเยาสะอาดและมีอาหารหลากหลายเชื้อชาติ การรับประทานอาหารเป็นกิจกรรมแบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนมักสั่งอาหารหลายอย่างมาแบ่งกัน วัฒนธรรมในร้านอาหารหรือภัตตาคาร หนึ่ง การจองโต๊ะ เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะร้านดังหรือวันหยุด ในร้านอาหารบางแห่งจะมีการวางของเช่นทิชชู่หรือขวดน้ำไว้ที่โต๊ะเพื่อจองที่นั่ง เรียกว่า Chope Culture สอง การใช้ช้อนส้อมหรือตะเกียบ ชาวจีนใช้ตะเกียบ ชาวมลายูใช้มือขวา ชาวอินเดียใช้มือเฉพาะขวา ในร้านอาหารมักจัดเตรียมอุปกรณ์หลายให้ลูกค้าเลือกใช้ได้หลายอย่าง สาม มาตรฐานมารยาทในการรับประทาน หนึ่ง ไม่ส่งเสียงดังหรือพูดคุยเสียงสูงในร้านหรู ควรให้ผู้ใหญ่เริ่มตักอาหารก่อน และไม่เสียบตะเกียบลงในชามข้าว ถือว่าไม่สุภาพในวัฒนธรรมจีน สี่ การให้ทิป ไม่จำเป็นต้องให้ทิปเพราะราคารวมค่าบริการไว้แล้ว Service charge สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบริการดีมากอาจทิปเพิ่มให้ความตามความสมัครใจ ภาษาเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร สิบ ประโยคนะคะ I'm hungry ฉันหิว Let's eat ไปกินกันเถอะ What do you recommend? คุณแนะนำอะไร I would like chicken rice ฉันอยากได้ข้าวมันไก่ It is spicy? มันเผ็ดไหม Can I have this to go? ขอเอาอันนี้กลับบ้านได้ไหม It's delicious อร่อยมาก I'm full อิ่มแล้ว The bill please ก็คือเก็บเงินด้วยค่ะ Thank you for the meal ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ จบแล้วนะคะ